เริ่มใช้งาน Plantronics BackBeat Pro 5100 ครั้งแรกสำหรับ iPhone นะครับ หลังจากแกะกล่องออกมาแล้วเราจะพบตัว หูฟัง Plantronics BackBeat Pro 5100 กดปุ่มเปิดเคสขึ้นมา กดค้างไว้ จนไฟของทั้งหูฟังและตัวเคสติดสว่าง แบบนี้นะครับ หยิบหูฟังทั้งสองข้างออกมา สังเกตที่หูฟังทางด้านขวานะครับ จะมีไฟสีแดงขาวติดกระพริบ เรานำ iPhone ขึ้นมาทำการค้นหาอุปกรณ์บลูทูธ เข้า Setting เข้าเมนูบลูทูธ ระบบทำการค้นหาตัวหูฟัง หลังจากค้นเจอแล้วนะ กดปุ่มที่ตัว BackBeat Pro 5100 iPhone จะทำการเชื่อมต่อกับหูฟังทางด้านขวาก่อน แล้วจะมี ให้เรากด Pairing กับหูฟังทางด้านซ้ายนะครับ หลังจากนั้น iPhone จะทำการเชื่อมต่อกับหูฟังทั้งสองข้าง จะขึ้นว่า PLT BB Pro 5100 นี้จะเป็นหูฟังทางด้านขวานะครับ PLT BB Pro 5100L ตัวนี้จะเป็นหูฟังทางด้านซ้าย เพื่อเวลาการใช้งานในบางกรณีเราอาจจะมีการหยิบหูฟังข้างซ้ายมาใช้ก่อน หรือในบางกรณีเราอาจจะหยิบ หูฟังข้างขวาใช้ข้างเดียว ทีนี้การเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น ให้เราเข้าไปที่ตัว App Store เพื่อทำการดาวน์โหลด Plantronics BackBeat App พิมพ์ BackBeat เลยครับ ค้นหา นี่เราจะเจอแอป BackBeat กดดาวน์โหลด เปิดตัวแอป BackBeat ขึ้นมา กดตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้ว กด Connect นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หากเราต้องการนำหูฟัง Plantronics BackBeat Pro 5100 ไปทำการเชื่อมต่อกับมือถือเครื่องอื่น เราต้องทำการ Pairing ใหม่นะครับ กดปุ่มค้างไว้จนตัวหูฟังปิดไปนะครับ กดเปิดอีกครั้ง ค้างไว้จนไฟกระพริบสีแดงขาว กดปุ่มเปิดหูฟังทางด้านซ้ายด้วย นำมือถือเครื่องใหม่มาทำการเชื่อมต่อกับ BackBeat Pro 5100 นะครับ เข้าไปที่เมนู Setting Connection Bluetooth เครื่องจะทำการสแกนหา PLT BB Pro 5100 นะครับ กดเชื่อมต่อ ที่หูฟังด้านซ้ายจะขึ้นมาให้เราทำการเชื่อมต่อด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเชื่อมต่อกับมือถือเครื่องใหม่